ละครเรื่องวาสนารัก อี พี ที่ สามถึงห้า ที่จะออกอากาศในวันที่ สามถึงหก กันยายน หกสาม นี้ค่ะ ดวงมณีมาหายุพินที่ร้านเสริมสวย ดวงมณีเอาโปสเตอร์ของบดินทร์ลูกชายคนโตมาฝากไว้ที่ร้าน บอกเขาว่ากำลังจะออกเพลงใหม่ ที่สำคัญยิ่งโตยิ่งหล่อเหมือนพ่อของเขา พไทยเทพทองนั่นเอง ชื่อนี้ทำให้ยุพินนึกถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาของเธอและแก้วใจ จันเพ็ญตัดสินใจเข้าชมรมต่อยมวย เธอนึกถึงเรื่องราวที่บอกกับไพฑูรย์พ่อของเธอว่าถ้าเธอเข้าชมรมนี้ได้ เธอจะปกป้องตัวเองและน้องๆ ได้โดยไม่ทำให้ที่บ้านเป็นห่วง ส่วนกันตพลได้เจอกับใกล้รุ่ง พอรถสองแถวที่ใกล้รุ่งนั่งกลับจากโรงเรียนเสีย กันตพลอาสาปั่นจักรยานไปส่งเธอ ทั้งสองได้ใกล้ชิดและทำความรู้จักกันอีกครั้ง ส่วนเอกชัยต้องกลับมาเจอโลกแห่งความเป็นจริงที่บ้านของเขาอีกครั้ง พ่อของเขาถามเรื่องที่เรียนใหม่ เพราะอยากให้เขาได้เรียนที่ดีกว่าเดิม ให้สมกับที่ตั้งใจ สลักจิตไม่พอใจที่เอกชัยเป็นลูกเมียน้อย แต่กลับได้ทุกอย่างมากกว่าจินตนา ที่เป็นลูกเมียแต่งอย่างเธอ มิ่งขวัญและยุพินพาลูกๆมางานวัดด้วยกัน พวกเขาเจอสี่พี่น้องแก๊งสมัครเขตกร กันตพล จันเพ็ญ เพทาย ไพรัตน์ ทุกคนชวนกันไปดูลิเกคณะดวงมณีศรีนคร ต่างก็ชื่นชมใกล้รุ่ง นางเอกลิเกคนใหม่ กลับกัน ทางด้านพรรณษาที่ยิ่งเห็นกันตพลมองใกล้รุ่งอย่างชื่นชมเท่าไหร่ พรรณษายิ่งไม่พอใจ เมคินเห็นใกล้รุ่งซ้อมลิเกอยู่ที่บ้าน แล้วไม่พอใจ เพราะหวังอยากให้น้องสาวเรียนสูงๆ ไม่มาเต้นกินรำกิน อยู่กับคณะลิเกที่บ้านอย่างที่เป็นอยู่ บดินทร์ไม่พอใจที่น้องชายคิดแบบนั้น สองพี่น้องทะเลาะกัน เรื่องยังไม่จบ ทุกคนต้องตกใจอีกครั้ง เพราะในขณะที่ดวงมณีกำลังห้ามทัพ ห้องพระในบ้านของพวกเขาก็เกิดไฟไหม้ เรื่องราววุ่นวายในโรงเรียนยังไม่จบ พรรณษาและใกล้รุ่งได้เป็นตัวแทนรำต้อนรับผู้อำนวยการคนใหม่ด้วยกัน งานนี้มีหรือพรรณษาจะยอมง่ายๆ เธอคิดแผนที่จะกำจัดนางรำอย่างใกล้รุ่ง ในแบบที่ทุกคนไม่คาดคิดว่าเด็กอย่างเธอจะทำ ใกล้รุ่งออกไปโชว์ลิเกอีกครั้ง เป็นอีกวันที่กันตพลมาให้กำลังใจเธอ ใกล้รุ่งร้องลำลิเกสวยงาม ท่ามกลางสายตาผู้ชม แต่แสดงได้ไม่นาน ท้องฟ้ากลับไม่เป็นใจ ฝนตกหนักจนทำให้ผู้ชมต่างพากันลุกหนีกันเกือบหมด แต่ยังมีผู้ชมอีกคนที่ยังสู้ไม่ถอย ยืนให้กำลังใจนางเอกลิเกอย่างไม่กลัวสายฝน นั่นก็คือกันตพล เอกชัยเจอจันเพ็ญครั้งแรก เธอช่วยเขาจากวัยรุ่นอันธพาลจนบาดเจ็บ เอกชัยพาเธอไปทำแผลที่หอพัก กันตพลมาเห็นพวกเขาถึงกับช็อกที่เห็นน้องสาวตัวเองอยู่กับเพื่อนสนิทของเขา ใกล้รุ่งไม่สบาย จนไปเล่นลิเกไม่ได้ กันตพลมาเยี่ยมเธอที่บ้าน ปราณีเห็นทั้งสองเริ่มสนิทสนมกันแล้วไม่พอใจ กลัวว่าถ้ากันตพลเป็นคนที่ชาวบ้านลือว่าเป็นลูกพไทยจริง เรื่องราวจะเป็นยังไง ดวงมณีสวนกลับบอกว่าทุกอย่างเธอจะจัดการเอง ไพรัตเอาของที่ใกล้รุ่งตามหามาให้ ใกล้รุ่งเห็นสิ่งนี้ถึงกับดีใจ ฤดีสุมณีที่อยู่ในเหตุการณ์ยื่นบัตรจีบให้ไพรัตบอกให้เขาส่งบัตรนี้ให้เธอ จันเพ็ญแข่งต่อยมวย ไพฑูรย์ขอร้องให้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิตของเธอ เพราะยิ่งเห็นลูกเจ็บเขาก็เจ็บไม่น้อยไปกว่ากัน พรรณษาฟ้องครูเรื่องที่ไพรัตทำการบ้านให้ใกล้รุ่ง จินตนาตอบกลับเธอว่าถ้าคุณครูรู้เรื่องที่เธอขังใกล้รุ่งไว้ในห้องเรียนแล้วจะเป็นยังไง พรรณษาทำลายรูปของใกล้รุ่งที่ติดบอร์ดทั้งโรงเรียนทิ้ง จนถูกเรียกผู้ปกครอง พรรณษาคับแค้นใจกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น พรรณษาแค้นใจเรื่องที่โรงเรียนจนตัดผมตัวเอง ยุพินได้แต่โทษตัวเองที่ดูแลลูกไม่ดี มิ่งขวัญบอกว่าครอบครัวเราต้องผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน บดินทร์บอกข่าวดีกับดวงมณีว่าใกล้รุ่งถูกทาบทามให้ไปเทสหน้ากล้อง เธออาจจะได้เป็นดาราในอนาคต จากวันที่มนทาผู้จัดการละครมาเห็นแววของใกล้รุ่งในวันที่เธอเล่นลิเกกับเขาในงานวัด จำเรียงตามมาหาความจริงเรื่องกันตพลถึงบ้านของดวงมณี แถมยังเอารูปกันตพลมาเปรียบเทียบกับพไทยให้ดวงมณีดู ดวงมณีไม่มีทีท่าตกใจ แถมยังปล่อยเรื่องนี้ให้เป็นแบบนี้ต่อไป ปราณีไม่เข้าใจเรื่องที่เธอไม่ทุกข์ร้อน เพราะถ้ากันตพลเป็นลูกของพไทยจริง มันก็จะมีผลต่อใกล้รุ่งด้วย จำเรียงเอาที่อยู่บ้านดวงมณีมาให้สำเภา จำเรียงบอกสำเภาควรจริงจังกับเรื่องพ่อของกันตพลเสียที สำเภาเหนื่อยหน่ายกับสิ่งที่จำเรียงทำ เพราะรู้ว่าที่จำเรียงพยายามหาความจริงอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะว่ากลัวสมบัติของเธอจะตกไปอยู่กับหลานคนอื่น ไม่ใช่หลานของตัวเอง จินตนาพยายามเกลี้ยกล่อมให้พรรณษาคุยกับใกล้รุ่งดีๆดูสักครั้ง พรรณษาไม่ยอม เธอบอกจะเอาชนะใกล้รุ่งทุกทาง จันเพ็ญบอกกับเพื่อนว่าโตขึ้นอยากเป็นพยาบาล เพราะปมในอดีตเรื่องแม่จันทรที่ตายตอนคลอดตัวเอง เพื่อนของเธอบอกว่าคนอย่างเธอควรไปเป็นหมอเลยดีกว่า และเขาเชื่อว่าเธอทำได้ จันเพ็ญมองเริ่มอนาคตของตัวเองออกแล้ว พรรณษาแอบส่งรูปถ่ายของกันตพลเข้าประกวดนายแบบหน้าใหม่ เธอหวังอยากให้กันตพลนั้นเป็นดาราดังในอนาคต ติดตามความสนุกเข้มข้นได้ในละคร วาสนารัก ที่ออกอากาศทุกวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที ทางช่อง สาม อย่าลืมกดติดตามช่องตามติดละครดัง เพื่ออัปเดตละครในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ